สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด อาชีพที่แท้จริงบังแจ็คหลังอ้างเป็นนักธุรกิจผู้ยิ่งใหญ่อย่างที่อวด เพจ CSI LA ได้ออกมาเปิดโปงบังแจ็คที่อ้างว่าตนเองเป็นนักธุรกิจผู้ร่ำรวยโดยระบุว่า 1. เพราะคุณแม่ไม่เปิดเผยที่อยู่บังแจ็คเราเลยใช้วิธีสังเกตบ้านเรือนผ่านกระจกรถตั้งแต่ตอนไลฟ์สดที่เริ่มสตาร์ทรถขับออกจากบ้านแต่ละเขตจะมีรูปแบบอาคารสิ่งปลูกสร้างเฉพาะตัวจากนั้นใช้ระบบ Street Views ตรวจเทียบบ้านเรือนแต่ละหลังลักษณะจะตรงกับที่บังแจ็คเริ่มขับรถออกมาจากบ้านก็ส่งนาตาชาไปตรวจสอบว่ามีชื่อบังแจ็คเช่าห้องแชร์กับอีก3คนอยู่จริงๆและไม่ได้ขับเฟอร์รารี่แต่เป็น BM รุ่นราว10 ปีที่แล้วและยังมีคดีที่ทำกับคนไทยไว้หลายคดีเช่นพรากผู้เยาว์ซึ่งตอนนี้เรากำลังช่วยผู้เสียหายอยู่ 2. ประเด็นบอกว่าเพจรับใบสั่งตำรวจอยู่ฝั่งคนร้ายฆาตกรคดีแตงโมดูที่เพจทำมาทั้งหมดได้เลยอยู่เคียงข้างประชาชนและช่วยน้องแตงโมไขประเด็นแต่ละอย่างในคดีนี้มาตลอดถ้ามีคนพูดแบบนั้นแสดงว่าไม่รู้จักเพจ CSI LA เลย 3 ประเด็นล่าบังแจ็คทำไมไม่ให้เขาปล่อยคลิปหลักฐานมาก่อนหรือไม่อยากเห็นหลักฐานช่วยคดีเหรอผมขอประกาศนะตรงนี้เลยว่าถ้าบังแจ็คมีคลิปเด็ดสำหรับคดีนี้จริงขอให้บังแจ็คเปิดออกตอนนี้เลยครับจะไม่ขัดเลยและจะช่วยเล่นประเด็นต่อด้วยถ้ามีหลักฐานว่าใครเป็นคนทำจริงๆเอามาเปิดเลยทุกคนอยากเห็นไม่ใช่มาปล่อยภาพอะไรของแตงโมแล้วหลอกปั่นคนไทยไปวันๆโพสต์ปั่นเบี่ยงประเด็นตั้งแต่วันหมาหอนจนวันเลือกตั้งใหญ่ที่ขอให้ติดตามอะไรจนตอนนี้ก็ยังไม่ทำและมีคนออกมาเผยว่าที่แท้บังแจ็คขับอูเบอร์ส่งอาหารล่าสุดมีคนเพิ่งเจอเขาเลยตอนนี้ไปรับแฟนเขาที่ร้านอาหารไทยเป็นเด็กเสิร์ฟอาหารมีคนส่งข้อมูลมาให้ล่าสุดเลยตอนนี้คนไทยที่นี่สามัคคีกันมากต้องการจะไล่จับบังแจ็คให้ได้ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ